มาเอาใจลูกค้าไททันรถปีใหม่ ราคาถูกงวดถูก หล่อเท่แค่ไหน ตามน้องนางมาชมกันค่ะ ด้านหน้าเป็นในส่วนของโฉมหน้าปัจจุบันเรียบร้อยมาพร้อมกับล้อแม็กจากโรงงาน เปิดขับได้กว้างๆกันไปเลยค่ะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถุงลมนิรภัยคู่หน้า แล้วก็เบาะผ้าสวยๆกันไปเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับไททันใครที่ตามหารถที่ออกรถ0 บาทนะคะ FC ไททันข้องคันนี้เลยค่ะ เป็นในส่วนของ GLX เครื่อง 2.5 เกียร์ธรรมดารถปีคศ 2019 ราคาเพียง 399,000 บาท ที่สำคัญอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนฝากทำสัญญาฟรีส่งรถทั่วไทย แถมพรบภาษีประกันให้ด้วย ใครเป็น FC ไม่ควรพลาดรีบโทรมานะคะ